การที่ เราปฏิบัติธรรม เราก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อให้สุข หรือเพื่อให้หนีจากความทุกข์ ถ้าเราปฏิบัติเนี่ยเพื่อให้สุขและหนีทุกข์ใช่ไหม เราก็ ต้องหนีทุกข์ร่ำไป สุดท้ายแล้ว เราก็ไม่อาจที่จะพ้น จากความทุกข์ได้เลย เพราะสุขและทุกข์เนี่ยมันเป็นของคู่กันไง สุขก็เป็นทุกข์อย่างละเอียด ทุกข์ก็เป็นทุกข์อย่างหยาบ เปรียบเทียบเหมือนกับเราเนี่ย ไม่สบายเป็นไข้ หมอก็จะฉีดยาให้กับเรา เราก็จะรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก แต่ก็เป็นอาการเจ็บปวดทุกขเวทนาการทางกาย แต่ถ้าหมอเอาเข็มออก เราก็จะหายเจ็บปวดหายทุกข์ทันที แต่ถ้าบังเอิญหมอเนี่ยไม่ได้เอาเข็มออกล่ะ เราก็จะเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก ก็คือการที่เรียกว่า เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในอุปทานไง ว่ามีตัวตนว่ามีตัวเราว่าของเรา เหตุให้เกิดทุกข์อยู่ตรงนี้ นะ เห็นไหม สุขและทุกข์เป็นของคู่กันเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อให้ให้สุข เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์ ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อให้หนีทุกข์ ไม่มีใครที่จะปล่อยละปล่อยวางได้ มีแต่มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ เหตุแห่งการเกิดทุกข์ ความทุกข์มันก็ จะดับไป อย่างบางคนเนี่ย นั่งสมถะเข้าฌาน แล้วตอนนี้ก็ คิดว่าการเข้าฌานเนี่ย มันก็จะพาให้พ้นจากความทุกข์ได้เห็นไหม เพราะว่ามันไปหลงติดในสุขไง มันก็ไปติดในการเพ่งมันไปติดสัญญา ขณะที่มันอยู่ในฌานเนี่ยอารมณ์รักโลภอารมณ์กิเลสราคะมันไม่มีไง แต่เวลาออกจากฌานมาฌานเสื่อม ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เห็นไหมก็พ้นจากความทุกข์ไม่ได้ซึ่งพระพุทธเจ้าบอกว่าการทำสมาธิการเข้าฌานเนี่ยพ้นจากความทุกข์ไม่ได้นั่นเอง ใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยธรรมะเนี่ยมันไม่ได้อยู่อื่นไกลไงแต่เราไปมอง ไกลจนเกินตัวเรา ธรรมะมันก็อยู่ที่ตัวเราเองนั่นแหละ คือหน้าที่ที่เราต้อง ปฏิบัติให้ให้มันถูกต้อง ใช่ไหมล่ะ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ตำรานะไม่ได้อยู่ที่หนังสือนะไม่ได้อยู่ที่พระไตรปิฎก การที่เราไปจดจำธรรมะมาจากตำรงตำราอะไรแบบนั้น กิเลสไม่กลัวนะเพราะไม่ใช่ปัญญารู้แจ้ง การที่เราจะรู้แจ้งจริงๆเนี่ย เราต้องมา เจริญ กรรมฐาน กรรมฐานเนี่ยมันมันไม่เหมือนสมาธิไม่เหมือนเข้าฌานนะ คือหูได้ยินเสียงมีสติรู้หูได้ยินเสียง ทุกข์ก็ให้รู้ว่าทุกข์สุขก็ให้รู้ว่าทุกข์สุขดูอาการ ทุกขเวทนาไปพิจารณาการเกิดขึ้นการตั้งอยู่ดับไปของสภาวะ เนี่ย กรรมฐานจะเป็นแบบนี้ พิจารณาเพื่อให้เห็นจากความทุกข์ พิจารณาให้เห็นอนิจจังความไม่เที่ยงแท้ให้เห็น ทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้ให้เห็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนเรียกว่ากรรมฐาน เนี่ย เมื่อเราเราปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติเพื่อให้เห็นทุกข์นะ เห็นสมุทัยเหตุแห่งการเกิดทุกข์ เห็นอนัตตานิโรธทางดับทุกข์ใช่ไหมเออ มรรคก็คือผลของการปฏิบัติมันก็จะเกิดไง คือปัญญารู้แจ้งไง ประมาณนี้ จำไว้อืม การปฏิบัติธรรมจึงไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อให้หนีทุกข์ไม่ได้ปฏิบัติให้ให้สุข แต่ปฏิบัติเพื่อให้ละสุขละทุกข์ละความพอใจความไม่พอใจออกเสียได้ ปฏิบัติเพื่อให้รู้จากความทุกข์ ความทุกข์ที่แท้จริงก็ มันไม่ใช่ตัวเราที่เป็นทุกข์นะไม่ใช่กายที่เป็นทุกข์ แต่มันคือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในอุปทาน ขันธ์ทั้งห้านั่นเองเนี่ยจึงเป็นเหตุแห่งการเกิดทุกข์